สวัสดีค่ะ JK แนะนำรถเก๋งมือสองให้ชมนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ค่ะ Toyota Vios นะคะ ขายเงินสดในราคา 79,000 บาท Toyota Vios ปี 04 ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟังนะคะ ภายในสวยสะอาด กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าและปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ พวงมาลัย power ค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีกุญแจรีโมท เคยแก๊สมาก่อน แต่ปัจจุบันใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินอย่างเดียวนะคะ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ บอดี้สวยสีสันริ้วรอยตามอายุนะคะทุกท่าน ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ คันนี้ 79,000 บาทนะคะ สนใจกำลังมองหาไปใช้กันอยู่ ท่านสามารถติดต่อเข้าไปดูตัวจริงประกอบการตัดสินใจกันโดยตรงได้ค่ะ รถอยู่แถวลำลูกกาคลอง2นะคะ ติดต่อนัดหมายโทรหาโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้โดยตรงเลยนะคะ ทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ